สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้บ่าวเต้เพิ่นตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับตำหมากหุ่งเนาะ อ้นน่ะกินข้าวกับหมากม่วงพี่น้อง นี่หมากม่วงสุกพี่น้อง แล้วก็สิกินกับต้มหมี่พี่น้อง ลวกหมี่ อยากกินสดร้อนๆเนาะ เพราะว่าเจ็บคอพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
เสื้อเพิ่นก็มีแต่แป้งบ่าวเต้
ตึกแป้ง เจ็บ มาพี่น้อง กินตำพี่น้อง กินตำ อยากกินตำส้มพี่น้องเอ้ย คิดฮอดมื้อไปอันปากเซบั้งไฟแซ่บๆ พี่น้อง มา มา กินตำ เจ้ากินได้ดอก คันคอโลดแหละ กิน กินส้มพี่น้อง
เจ็บหัวพี่น้องอ้นน่ะ เจ็บแบบมุบๆๆเลย จนบางทีกะแบบจนไห้ มันเจ็บแฮงพี่น้อง เจ็บหัว กินข้าวแล้วก็สิกินมันนะ ปวดกระต้นกระโต ใส่น้ำหลายไปก็จะได้
น้ำหลาย
กินหมี่รสส้มพี่น้อง กบเป็ดล่ะ
ดื้อเป็ดเลย
เด้อ เด้อ สดร้อนๆพี่น้อง ส้มๆ รสส้ม มีแฮง แต่มันเป็นนำหยังพี่น้อง คือว่าอ้นก็ดีๆอยู่ มันเป็นบาดเดียว เจ็บหัวแฮง คอนี่ก็เจ็บแฮง เป็นหน่วยอยู่ในนี่พี่น้องพี่ มันเจ็บ มันเป็นหน่วยแข็งๆอยู่ในนี่ ข้างนี่บ่เจ็บพี่น้อง บ่ได้เป็นหยังนี่ข้างนี่ ข้างนี่เจ็บจนเอามือเฮ็ดแบบนี้ยังรู้สึกว่าเจ็บเลย กลืนน้ำลายก็เจ็บ
กลืนน้ำเย็น
บ่าวเต้ซื้อยานะมาให้อมพี่น้อง ยาดีเจ็บคอมาให้อม ก็ซื้อยานะแก้ปวด ก็ยาซื้อมา
น้ำเย็นหยุดรถ
กินแต่น้ำเลย คันสิกินยาอัดเข้าไปหลายๆกะเป็นห่วงลูกพี่น้อง ย่านมันแพ้ลูกในท้องเนาะพี่น้องเนาะ
จะกินไปเฮียนเนาะ จะกินไปเฮียน หมากส้ม ตำส้ม
ตำหมากหุ่ง
เอาหลายโพด เอาหลายโพด คนเดียวก็พอ
มาอิ่มแล้ว เผ็ดนะ ตากะลอยพี่น้อง ตา แต่ว่าคิงไข้คิงหยังบ่มี คิงฮ้อนคิงหยังเลยพี่น้อง บ่ได้ไข้บ่ได้หยังเลยพี่น้อง ต่างแต่ว่ามันเจ็บกะตนกะโต มันปวด พวกกะตนกะโต เจ็บหัว แล้วกะกลืนน้ำลาย เจ็บคอพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ ฟังเบิ่งพี่น้อง ยังบ่เซาบ่ดีกะสิไปหาหมอไปกวดเบิ่งว่ามันเป็นหยัง ตั้งทรงขึ้นอยู่ ตั้งทรงขึ้นก็เจ็บคอ
เอาไปเรียน
ไปเอามีดมาปาดอันก่อน ปาดม่วง
แล้วมาให้ก่อนเลยเด้อ แซ่บพี่น้อง กินคนเดียวก็แซ่บ หลายคนยังแซ่บพี่น้อง เต็ม นี่ทำนะ มือบายเนาะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง
ม่วงบ่าวเต้ว่าหวานๆ
หอมหวานอีก ก็เลยเอาแก่นมันถิ่มลงนะ ไว้มันทำมันขึ้นแล้วก็
ไว้แนว ปะไว้ในแคมฮั้ว มันเกิด
เห็นบ่ หอม
หวาน
กระดูกแม่นหลายแท้ อ้อมมาเลย อ้อมหนองเลย เน่าบางหมากอะ เขาเจ้าที่ไข่
มื้อแลงเขาจับให้ลาวเด้อไก่เด้อ ไก่อ้นนะ
โดนไปโดนก่อน ได้กินแป้งคั่วอีก ไปหาเป็ดนอกเข้ามา ตั้ง ไปหากินมื้ออื่น มักแล้วคั่วเลย
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สวัสดีพี่น้อง